ที่นี่ สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่สองห้าห้าหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชลบุรี ปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคตโพธาราม เจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สองอะไรฟ้าสองแบนแล้ว